สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนพบกันในคลิปสุดท้ายนะคะ คลิปที่ สิบสอง ในหัวข้อ inverse ของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะคำว่า inverse หรือคำว่าตัวผกผัน คืออะไรยังจำได้ไหมคะ เราเคยเรียนเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์และฟังก์ชันเนาะสมมุติว่าครูมีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองลบหนึ่งและครูแทนค่า x เป็น หนึ่ง ลงไปในฟังก์ชันตัวนี้ ครูจะได้ว่า f หนึ่งก็คือ ศูนย์ หากครูแทน สอง ลงไปค่ะ f สอง เท่ากับ สองกำลังสองลบหนึ่งก็คือ สาม หรือแทน สาม ลงไป สาม สาม เก้าลบหนึ่งเหลือ แปด ครูก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ f(x ออกมานะคะ และมองตัวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าโดเมน ตัวหลังก็คือ range เราจะได้ของสองสิ่งตัวหน้าและตัวหลัง และมีความสัมพันธ์ต่อกันโดยฟังก์ชันนี้ นั่นก็คือ f ส่งเลขหนึ่งไปหา ศูนย์ f ส่งเลขสองไปหาเลขสาม และ f ส่งเลขสามไปหาเลขแปด ทีนี้ถามว่า f inverse คืออะไร f inverse เป็นการส่งสลับด้านจากขวามาซ้าย ยกตัวอย่างเช่น f inverse ของ ศูนย์ คืออะไร เขากำลังถามเราว่า f ส่งใครไป ศูนย์ ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ค่ะ f inverse ของ สาม คือใคร เราก็ไปดูว่าใครที่ถูกส่งไป สาม ตัวเลขตัวนั้นก็คือ สอง เช่นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตัวผกผันหรือว่า inverse สัญลักษณ์ก็คือตัวฟังก์ชันแล้วก็ยกกำลังลบหนึ่ง คราวนี้ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นฟังก์ชัน gx ซึ่งกำหนดโดยค่าสัมบูรณ์ของ x ลบหนึ่ง พิจารณาฟังก์ชัน gx นะคะ ถ้าครูแทน x เป็นลบหนึ่ง ครูจะได้ค่า gx เป็น สอง หรือแทน x เป็น สาม ค่า gx ก็ได้ สอง เช่นเดียวกัน หมายว่าเขามีความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะคะ หรือแทน x เป็น ศูนย์ กับ สอง ก็ได้ gx เป็น หนึ่ง เช่นเดียวกัน เราก็จะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัวหน้าก็คือค่าของ x กับตัวหลังก็คือค่าของ gx ทีนี้คำถามก็คือสมมุติว่าครูอยากจะหา g inverse ของ สอง นั่นก็คือถามว่าใครถูกส่งไปหา สอง ซึ่งในที่นี้มี สอง ค่า ในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถหาค่าของ g inverse สอง ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราอยากจะหาตัวผกผันหรืออยากหา inverse ของฟังก์ชันใดๆก็ตาม จะต้องห้ามมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น หรือถ้าเรียกเป็นชื่อนะคะ ก็คือฟังก์ชันเนี่ยจะต้องมีความ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่ง หนึ่ง ตัวไป หนึ่ง ตัว ห้ามส่ง สอง ตัวไปที่เดียวกัน หรือถ้าเราดูลักษณะของกราฟ ค่า x เป็นลบหนึ่งเนี่ยถูกส่งไปที่ สอง ค่า x เป็น สาม ถูกส่งไปที่ สอง ซึ่งสังเกตว่าเราได้ค่า y ที่เท่ากันนะคะ เกิดจากค่า x ที่ไม่เท่ากัน หรืออีกคู่หนึ่ง ค่า x เป็น ศูนย์ ถูกส่งไป หนึ่ง ค่า x เป็น สอง ถูกส่งไป หนึ่ง เช่นเดิมใช่ไหมคะ เกิดลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น ทีนี้เรามาลองพิจารณากราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติดูนะคะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือไม่ พิจารณากราฟของ sin x กันก่อนค่ะ คาบก็คือ สอง พายเนาะ เดินมาครบรอบพอดี สังเกตว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ฟังก์ชันไม่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ขึ้น เห็นไหมคะ เกิดบ่อยมากเลย แปลว่าถ้าเราพิจารณาฟังก์ชัน sin x ตอนนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถหา inverse ได้ จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร วิธีการเขาก็บอกว่าเราก็อย่าไปดูทั้งเส้นกราฟยาวๆ เราดูแค่บางท่อน แล้วจะดูท่อนไหนดี ดูท่อนนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เพราะมันมีการเท่ากันของค่า y เกิดขึ้น หรือดูท่อนนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน แปลว่าเราห้ามหยิบภูเขาทั้งลูกมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็หยิบครึ่งลูกแบบนี้ได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ หรือหยิบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้ทุกคนหยิบเหมือนกันเนี่ย เราก็เลยกำหนดค่า x ที่เราจะพิจารณาสำหรับฟังก์ชัน sin x เอาไว้ว่าเราจะหยิบช่วงนี้มาพิจารณาค่ะ นั่นก็คือช่วงระหว่างลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสอง นั่นก็คือบริเวณนี้นั่นเอง เราจะตัดกราฟมาแค่นี้ ที่เหลือเนี่ยเราไม่สนใจ เราก็จะสามารถหาค่า inverse ของฟังก์ชันบนช่วง x ตรงนี้ได้ ของฟังก์ชัน cos เราจะพิจารณาทำนองเดียวกันค่ะ เราจะหาช่วงที่ไม่เกิดกรณีที่ฟังก์ชันจะไม่หนึ่งต่อหนึ่งขึ้น แน่นอนเราหยิบภูเขาทั้งลูกมาไม่ได้ หยิบภูเขาทั้งลูกมาไม่ได้ เราก็จะหยิบท่อนนี้ค่ะมาพิจารณา นั่นก็คือหยิบท่อนของ ศูนย์ถึงพายนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววิธีการหา inverse ของฟังก์ชันตรีโกณมิติเราจะอธิบายในภายหลังนะคะ เราจะมาดูค่า x ที่เราสนใจก่อน สำหรับฟังก์ชัน tan เกิดเหตุการณ์ว่าค่า y เท่ากันเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างเช่นคู่นี้ แปลว่าเราไม่สามารถหยิบทั้งสองเส้นมาดูได้ เราก็จะวิธีการแก้ปัญหาง่ายมาก เราหยิบมาแค่เส้นเดียวก็พอ หยิบช่วงนี้มา ซึ่งก็คือค่า x ที่อยู่ระหว่างลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนั่นเองค่ะ ทีนี้เป็นหน้าที่ของเรานะคะ จะต้องจำให้ได้ว่าเราจะพิจารณาค่า x บนช่วงไหนของแต่ละฟังก์ชัน ซึ่งของ sin กับของ tan เนี่ย เราพิจารณาบนช่วงเดียวกันนะคะ ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสอง ส่วนของฟังก์ชัน cos เนี่ย จะพิจารณาแค่ศูนย์ถึงพายนะคะ ทีนี้เราจะมาหา inverse ของฟังก์ชันกันละ ถ้าเราอยากจะหา sin inverse ของหนึ่งส่วนสอง คำตอบจะเป็นเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองก็คือ sin ส่งมุมเท่าไหร่ไปที่หนึ่งส่วนสอง ซึ่งเป็นค่าที่คุ้นเคยใช่ไหมคะ ชูมือขึ้นมา เราจะทราบว่า sin สามสิบ องศา sin สามสิบ องศาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นมันก็คือสิ่งเดียวกันกับที่เราพูดว่า sin inverse หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สามสิบ องศานั่นเอง หรือ cos inverse หนึ่งส่วนสอง ได้เท่าไหร่ cos อะไรนะได้หนึ่งส่วนสอง เรารู้ว่า cos หกสิบ องศาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ หกสิบ องศา อันสุดท้าย tan อะไรนะได้ square root สามค่ะ คำตอบก็คือ tan หกสิบ องศาเท่ากับ square root สาม เพราะฉะนั้น tan inverse ของลบสามก็คือ หกสิบ องศา สำหรับค่าที่เราคุ้นเคยพวกนี้เนี่ย เราก็จะสามารถหาได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่จะมีค่าอีกประเภทหนึ่งก็คือค่าที่ติดลบ ที่จะหายากขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากทราบว่า sin inverse ของลบหนึ่งส่วนสอง เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่เราแอบรู้ว่า sin ของอะไรนะได้หนึ่งส่วนสอง sin ของ สามสิบ ค่ะ แปลว่าตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าเรากำลังพิจารณาเฉพาะค่า y นะคะ เพราะว่า sin ก็คือ y เนาะ สามสิบ องศาตรงนี้เนี่ย ให้ค่า y เป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าครูสะท้อนเส้นมายังฝั่งนี้ มุมนี้ก็จะเป็น สามสิบ องศา และค่า y ตรงจุดปลายตรงนี้เนี่ย ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง เช่นเดียวกัน หากสะท้อนมาข้างล่างล่ะ สะท้อนมาข้างล่างนะคะ ด้วยมุม สามสิบ องศา ตรงนี้ค่า y เป็นลบแล้ว เพราะฉะนั้นค่า y เป็นลบหนึ่งส่วนสอง และเช่นเดียวกันกับฝั่งนี้ สะท้อนลงมา สามสิบ องศา ค่า y ตรงนี้ติดลบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจว่า sin ส่งอะไรไปลบหนึ่งส่วนสองเนี่ย คำตอบก็คือ ไม่จุดนี้ค่ะ ก็ต้องเป็นจุดนี้ แต่มันต้องมีคำตอบเดียวใช่ไหมคะ นั่นก็คือเมื่อกี้ที่เราพิจารณาไปว่าฟังก์ชัน sin เราดูบนช่วงไหน คำตอบก็คือดูบนช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวนี้นั่นเอง แล้วตัวนี้เนี่ยที่จุดนี้เนี่ยมีมุมเป็นเท่าไหร่กัน สังเกตตรงนี้ค่ะ เราวัดลงมา สามสิบ องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบสามสิบ องศานั่นเองค่ะ ไปดูอีกสักตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะคะ เพื่อความเข้าใจ คราวนี้เราอยากหา cos inverse ของลบหนึ่งส่วนสองบ้าง cos อะไรนะได้หนึ่งส่วนสองก่อนนะคะ cos หกสิบ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง แปลว่า อันนี้ค่ะ ถ้าเราดู cos คือ x เนาะ ถ้าเราพิจารณาค่า x เราจะทราบว่าตรงนี้ หกสิบ องศา มีค่า x เป็นหนึ่งส่วนสอง ทีนี้ถ้าสมมติว่าครูสะท้อนมาทางนี้ เป็นมุม หกสิบ องศาตรงนี้ ฝั่งนี้ค่า x เป็นลบใช่ไหม ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง สมมุติว่าสะท้อนมาข้างล่างอีก ด้วยมุม หกสิบ องศา ตรงนี้ค่า x เป็นลบเช่นเดียวกัน และสุดท้ายค่ะ ฝั่งนี้ หกสิบ องศา ตรงนี้เนี่ยค่า x จะเป็นหนึ่งส่วนสอง แต่เราอยากได้ลบหนึ่งส่วนสอง เหมือนเดิม ตัวไหนล่ะ ที่เป็นตัวที่เราสนใจ สำหรับค่า cos เนี่ย เราพิจารณา x ในช่วง ศูนย์ ถึง pi ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวนี้นั่นเอง ไม่ใช่ตัวนี้ แล้วที่จุดนี้เนี่ยมันคือมุมอะไรกันล่ะ สังเกตว่า หกสิบ องศาตัวนี้เนี่ยก็คือวัดจากแกน x ทางลบกลับมา หกสิบ องศา เหมือนกับเราเดินครบครึ่งรอบแล้วก็เดินกลับไป หกสิบ องศา นั่นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ หกสิบ องศาค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นี่คือคำตอบ ฟังทันไหมคะ ถ้าฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูตั้งแต่ sin inverse เลยก็ได้นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายเป็นตัวอย่าง tan inverse ของลบ square root สาม อันดับแรก เรารู้ว่า tan อะไรนะได้ root สาม คำตอบคือ tan หกสิบ เดี๋ยวเราจะควานหาว่าลบ square root สาม อยู่ไหน หกสิบ องศาอยู่นี่ สมมุติว่าเรา tan ก็คือ y ส่วน x เนาะ เรากำลังพิจารณาค่า y ส่วน x ที่จุดนี้เนี่ยเป็น square root สาม ถามว่า โอเค ถ้าครูสะท้อนลงมาข้างล่าง หกสิบ องศา จุดนี้เป็นบวกหรือลบ square root สาม ใน quadrant นี้เนี่ย ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ลบ root สาม สะท้อนมาฝั่งนี้ค่ะ ด้วยมุม หกสิบ องศา ตรงนี้ได้ root สาม สุดท้ายค่ะ quadrant นี้ หกสิบ องศา อันนี้เนี่ย x เป็นลบ y เป็นบวกได้ลบ root สาม เช่นเดิมเราอยากได้ลบ root สาม มี สอง อัน ต้องใช้อันไหนล่ะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า tan เนี่ย ฟังก์ชัน tan เราสนใจค่า x ในช่วงไหนคะ ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองเนาะ ช่วงนี้ช่วงเดียวกับ sin เลย เพราะฉะนั้นคำตอบคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันคือมุมเท่าไหร่ มันคือการวัดลงมา หกสิบ องศา เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ลบหกสิบ องศาค่ะ เป็นไงคะ การหาค่า inverse ของตัวเลขที่ติดลบก็พิจารณาในทำนองนี้เนาะ หลายคนอาจเกิดคำถาม อ้าว แล้ว cosec sec cot หาอย่างไร ถ้าเรา ถ้าเราอยากจะหา cosec inverse ของ สอง เราไม่คุ้นเคยกับฟังก์ชัน cosec sec cot ใช่ไหมคะ ให้ไปหาผ่าน sin cos tan โดยที่ cosec inverse ของ สอง เราไปหาอะไรแทนคะ เราไปหา sin inverse ของ หนึ่งส่วนสอง แทน เพราะว่าเขาเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันใช่ไหม สำหรับ sec ของ sec inverse ค่ะ ของ square root สอง เราไปก็ไปหาของ หนึ่ง ส่วน square root สอง แทน หรือถ้าแปลงให้เป็นตัวเลขที่คุ้นเคยมันก็คือ square root สอง ส่วน สอง นั่นเอง อันนี้แอบตอบได้เลยเนาะ sin inverse อะไรได้ หนึ่งส่วนสอง ตอบ สามสิบ องศา cos inverse อะไรได้ root สองส่วนสอง ตอบ สี่สิบห้า องศา tan inverse สำหรับข้อนี้ค่ะ cot inverse ของ หนึ่ง ส่วน square root สาม ก็แปลงเป็น tan inverse ของ root สาม ซึ่งก็คือเท่าไหร่คะ tan inverse square root สาม ก็คือ หกสิบ องศา จริงๆ ตรงนี้เราแทนเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็ได้เนาะ มันเท่ากันนะคะ โอเค แต่ถ้าตรงนี้เกิดเป็นเครื่องหมายลบขึ้นมาทำอย่างไร ก็ไปทำแบบหน้าก่อนหน้าเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง ลบ square root สองส่วนสอง ลบ square root สาม นั่นเอง คำอธิบายแบบละเอียดนะคะ ก็มีอยู่ในชีตแล้วเนาะ อันนี้ก็คือกราฟของ sin ที่เราเลือกมาเฉพาะท่อนนี้ พอแปลงเป็น inverse ปั๊บ มันจะกลายเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ และโดเมนหรือค่า x ที่เราสนใจก็คือลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสอง ถ้าเป็นของ cos ฟังก์ชัน cos เราหยิบท่อนนี้มา หน้าตาของ inverse จะเป็นแบบนี้ และค่า x ที่สนใจก็คือ ศูนย์ถึงพาย สุดท้ายฟังก์ชัน tan หน้าตาเป็นแบบนี้ หา inverse ออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้ ค่า x บนช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะคะ ที่เราสนใจจะพิจารณา สุดท้ายก็ให้การบ้านไป สอง ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกอยู่ที่นี่เนาะ cot ต้องเป็น cot inverse นะ cot inverse ของลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ข้อที่ สอง cos inverse ของลบหนึ่งส่วน square root สอง เป็นเท่าไหร่ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องการหา inverse ของฟังก์ชันตรีโกณมิติก็จบแล้ว และเนื้อหาในบทนี้เนี่ยก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสัปดาห์ถัดไปเนี่ยวันอาทิตย์ค่ะ เราจะต้องสอบ final กันแล้วเนาะ จะปิดคอร์สกันแล้วนะคะ สอบ final บทตรีโกณมิติตั้งแต่เริ่มคลิปที่ หนึ่ง เลยค่ะ จนถึงคลิปที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะทำการบ้านส่งผ่านทาง Classroom แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ หากมีคำถามหรือสงสัยโจทย์ข้อไหนนะคะ ก็สามารถไปถามได้นะใน Open Chat Line นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือสอบ แล้วก็โชคดีกับการสอบนะคะ เจอกันวันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ